สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดแล้วนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยอยู่สองตัวนะครับมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวสิขับไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้มีของงามๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะ
ค่ะ สาวน้อยค่ะ
เป็นสาวน้อยอยู่สองตัว
ค่ะ
เอาตัวแรกก่อนเลยนะสวยๆมีซื้อป่ะครับนี่
ชื่อน้องมานีค่ะ
น้องมานี่เพิ่นเป็นเล่ากอบ้างไงพี่
สายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดร อายุหลายปีแล้วครับนี่
ปีห้าเดือนค่ะ
ปีห้าเดือนเนาะเป็นสาวน้อยอยู่
ค่ะ
นะครับสูงที่
ร้อยสามสิบสองบวกค่ะ
ร้อยสามสิบสองบวก นะครับผมมีสาวน้อยปีห้าเดือนแต่ว่าหนาใหญ่นะครับนี่
ค่ะ
มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
สายเนื้อ ค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอหัวโหนกดี
ไปหูงอนหน่อยหน่อย
ใบหูฟอลัมนะครับผม
งอนลำหน่อยค่ะ
แล้วก็ยกข้อขึ้นพี่ อ่องคอสองเส้นใหญ่อกเผาใหญ่ คอขาดีนะครับแข้งขาใหญ่เลยมุ้ยตำหนิเนาะ
ไม่มีค่ะ
นะครับผมเล็บน้อยกอดเขาในดีอ่ะ
ลำตัวหนาดีค่ะ
เนี่ยผมเบิ่งมีความเป็นเจ้าเนื้อนะครับ
คอใหญ่
คอหนานะครับลำตัวอ่ะถือว่าโครงสร้างดีเลย
ค่ะ
เล็บน้อยเล็บมนสวยเล็บน้อยกอดเขาในนะครับเบิ่งเล็บหลังกัน กกหางพุ่มหางนมซีเต้าเนาะ
ค่ะ
เนี่ยให้น้องเบิ่งนมกันนมซีเต้าสวยๆเป็นบางใหญ่เลย มาเบิ่งขวานฟังนี่กัน นะครับผม คอนี่นะเนี่ยเบิ่งคอเพิ่น นี่เบิ่งคอเพิ่นหนานะครับ ถือว่าโครงสร้างมาดีเลยผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวย ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับพอเพิ่นได้อายุ นะครับเลือกพอดีๆใส่กับพัฒนากันได้ง่ายนี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากระดูก แข้งขามาดีแล้ว น้องมานี่นะครับผมสูงร้อย สามสิบสองนะครับอายุปีห้าเดือนนี่สิเปิดราคาเลยพี่
เปิดเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เก้าหมื่นห้าพันกะตอนนี้เก่า
ค่ะ โทรมาได้ค่ะ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ค่ะ
นะครับบอกเบอร์พี่น้องนะพี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ สองเก้าศูนย์ สองแปดสามแปดค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับผมเปิดตัวแรกไว้สวยๆนะครับผมสาวสวยครับอัตลักษณ์เด่นนะครับผมโครงสร้างใหญ่ นะครับกระดูกใหญ่หนังหนานะครับนี่นะครับเก้าหมื่นห้าพันเนาะ
ค่ะ
ต่อรองกันได้เดี๋ยวเบื้องตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับ ตัวที่สองกันนะเป็นสาวน้อยตัวหนึ่งนะครับ ผมมีซื้อป่ะครับนี่
น้องดอกเงินค่ะ
น้องดอกเงินไม่เป็นล้อกอมาเลยพี่
เป็นสายอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะ
สายอีสานนะครับผมอายุอะไรไปเลยครับนี่
ปีห้าเดือนเหมือนกันค่ะ
ปีห้าเดือนนะครับ สูงที่
ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งหน้าตา อัตลักษณ์โครงสร้างมันก่อนนะครับผม นะครับเบิ้งมีความ
หน้าตาดี
ใหญ่ความหนาขึ้นกัน <laughs> นุ่มหน่อยขึ้นละนะครับผม
เด็กเล่น
มาเบิ้งมีความหนากันเนาะ
ค่ะ
นะครับ แข้งขา นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ ควายหน่อยเพิ่นมากวนนะครับนี่มาหยอกมาเล่นกับเอื้อยเพิ่น
ไปเร็วเร็วเร็ว
มาเบิ้ง ทางท้ายทางยังกัน ไอ หางเพิ่นขาวครับนี่
ตัวนี้หางหางดอกค่ะ
เป็นหางดอกเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดที่บ่ได้ถืออย่างนะครับผม คือปัจจุบันเขาเลี้ยงเอาโครงสร้างเอาอย่างกันเดี๋ยวให้พี่น้องเช็คหางก้อนนะครับ สีขาวเอิ้นเขาเอิ้นหางดอกเลยพี่
ใช่
นี่ครับผมนี่ครับเอาให้พี่น้องเช็คเบื้องกันก็คือดอกหางขาวคือบอกหางขาวนะครับผม
ค่ะ ไม่หลอกกัน
บ่ได้หลอกกันเนาะ
ไม่ต้องหลอกไม่ต้องต้ม ไม่ต้องตั๋วกันค่ะ
ครับผมผู้ใดที่ว่าบ่ได้ถือนะครับเพิ่นเอาไปเลี้ยงเอาโครงสร้างเพราะว่าโครงสร้างของน้องดอกเงินเนี่ย
มาดีค่ะ
ถือว่ามาดีนะครับว่าจะเป็นแข้งขานะครับ
คอหนา
คอหนาอ้างดี
ค่ะหน้าตาดีอีก
นะครับผู้ใดที่ว่า อยากได้ไปพัฒนาเอาโครงสร้างพัฒนาสายพันธุ์กัน
ค่ะ
นะครับปัจจุบันเขา เลี้ยงนี่เขาก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามพัฒนาเนาะ
เขา มีการแบบว่า พัฒนาขึ้นมา
นะครับ
คือการแบบว่าหาพ่อหาพ่อพันธุ์นะคะ
ครับ
เอามาบวกกันผสมกันค่ะ
คือ ปัจจุบันนี้เขาเจ้ากาบอถือกันแล้วนะครับ เพราะว่าฟาร์มใหญ่เห็นเรียกกันหลาย
ใช่พัฒนาการของเราใช่
เป็นสายอนุรักษ์นะครับผม ผู้ใดที่ว่าเอา บ่ได้ถือเรื่องของหางเพิ่นนะครับน้องดอกเงินนะครับ สูงที่ร้อย ยี่
ยี่สิบเจ็ดบวก
สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ปีห้าเดือนสิเปิดเท่าไหร่พี่
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน
ต่อกันได้อีกค่ะ
ต่อกันได้อีกเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับ สาวน้อยตัวนี้ไปดูแลพัฒนานะครับ เบิ้งคอขาเพิ่น มาดีอยู่ครับคอขาดีถือว่าโครงสร้างดีอยู่พี่น้องครับก็ได้ความอ่างความหนาอยู่ นะครับ เพียงแค่ปัจจุบันนี่ กัดรุ่นใหม่ขึ้นมานี่ก็บ่ได้บ่ได้ถือกันแล้วครับเพราะว่า
ใช่ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ เมื่อก่อน
ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่า เพิ่นเป็นตำหนิเพราะเพื่ออย่างนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผู้ใดที่ว่าอยากได้ก็โทรมาพูดคุยกัน
ค่ะได้
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องแล้วนึงพี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ สองเก้าศูนย์ สองแปดสามแปดค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับวันนี้เปิดสวยๆกันสองตัว นะครับผมว่าจะเป็นน้อง อ่า มีนาป่ะพี่
มีนา
น้องมีนาสาวน้อยสาวสวยโค้งสางไง
ไอ้น้องมานีน้องมานี
โอมานี่น้องมานี่ครับนี่ครับผมหนาไงเนี่ย
มานีสวย
ร้อยสามสอง
หน้าเปิดกว้าง
นะครับผมเก้าหมื่นหาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็น้องดอกเงินนะครับสาวหางดอกนะครับผม
หางใหญ่นะเนี่ยเนี่ย
ถือว่าโครงสร้างดีครับผมผู้ใดที่ว่าบ่ได้ถือเรื่องหางดอกหางขาวก็
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงครับสี่หมื่นเก้าพันต่อกันได้อีกหรือว่าสีแม่จะเป็นแพ็คคู่เลยกะสีรถพิเศษให้เนาะ
ลดพิเศษให้เลยค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี ของพี่เจี๊ยบนะครับโทรมาเลย อาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกับสิภาพพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ